สวัสดีค่ะ มิตซูบิชิ สตราด้านะคะ รถกระบะ 4 ประตูปี 02 คันนี้เครื่องยนต์ 2,800 ซีซี เกียร์ธรรมดานะคะทุกท่าน ราคา 78,000 บาทค่ะ ตามสภาพนี้เลยนะคะ เครื่องดีเกียร์ดี ภาษีพรบพึ่งขาดค่ะทุกท่าน เดือนพฤษภาปี 65 นี่เองนะคะ ที่ผ่านมานี่เองนะคะทุกท่าน แอร์เย็นค่ะ ภายในตามรูปนะคะ เชื้อเพลิงของรถยนต์คันนี้นะคะเป็นใช้เชื้อเพลิงดีเซลค่ะทุกท่าน เลขทะเบียนสวยนะคะ สะดุดกันเลยทีเดียวนะคะแอดมินเนาะ 78,000 บาทนะคะ เอกสารครบค่ะ นี่เป็นสภาพของภายในนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะทุกท่านขับขี่ง่ายนะคะ สภาพโดยรวมยังดีอยู่ค่ะ สนใจคันนี้นะคะ มิตซูบิชิ สตราด้า 4 ประตูนะคะ 78,000 บาท ดูรถทดลองขับได้ที่วัดตาก้อง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ นัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเอง ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์ของลูกค้าเองค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ แอดมินขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ